แอพเด็ดเจ็ดย่านสโตร์ตอนที่หกประจำวันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะนำเสนอแอปเกี่ยวกับการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะอันนี้เป็นคุณผู้ชม request มานะผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ย เออผมก็ใช้แอปตัวนี้อยู่แล้วผมก็ฝึกอยู่นะครับคือการฝึกพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนี้มาก คนไทยหลายคนเนี่ยถ้ามีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะช่วยให้คุณทำงานได้กว้างมากขึ้นคุณไปพบเจอผู้คนเดี๋ยวนี้คนไทยชอบไปเที่ยวต่างประเทศการไปเที่ยวต่างประเทศแล้วคุณมีพื้นฐานภาษาอังกฤษสามารถ speak English พูดจาตาอวยกับคนต่างชาติได้นะครับคุณสามารถสื่อสารได้มันก็ทำให้คุณเอาตัวรอดในเมืองนอกได้บางคนก็ไปทำงงทำงานได้ใช่ไหมครับบางคนก็ติดต่อฝรั่งมังค่าได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะฝึกฝนเอาไว้ สิ่งที่เวลาเราฝึกภาษาอังกฤษนะครับต่อให้เราไปซื้อคู่มืออะไรมาไปเรียนที่ไหนก็ตามแต่ มันก็ไม่ค่อยได้ผล การฝึกพูดภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ พูดบ่อยๆมีเพื่อนเป็นฝรั่งเลยยิ่งดี บางคนบอกเอาอยู่เมืองไทยไม่มีเพื่อนเลยงั้นลองมาดูแอปตัวนี้ผมก็ไปหาแอปว่าแอปตัวไหนนะ ที่มันจะช่วยให้เราได้ฝึกออกเสียง คนไทยเนี่ยมีปัญหานะหลายคนเหมือนผมเนี่ยสักประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน ตอนที่ยังไม่ได้ทำงานแล้วต้องติดต่อกับคนต่างประเทศไม่ต้องเดินทางต้องเดินทางไปต่างประเทศมากขนาดนี้เนี่ย ความรู้ภาษาอังกฤษเราอะเท่าเดิมผมอะความรู้ภาษาอังกฤษเท่าเดิมเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วแต่วันทุกวันนี้ผมพูดจาสื่อสารได้ดียิ่งขึ้นเพราะอะไรผมได้ไปเมืองนอกแล้วได้ไปคุย ปัญหาของคนคือเราไม่ได้เอ่ยปากพูดจริงๆพอเราไม่ได้พูดจริงๆเราไม่มีประสบการณ์มันทำให้เราอายมันทำให้เราไม่กล้าพูดพอพูดออกมาเราก็จะกระดากในสำเนียงเราซึ่งจริงๆเนี่ยฝรั่งเขาไม่ซีเรียสเลย เราจะพูดสำเนียง แค่ไหนแบบไหนก็ช่างเขาจะไม่หัวเราะเยาะเรา มันจะเหมือนกับที่เราพยายามเข้าใจฝรั่งที่มันจะไปพูดภาษาไทยอ่ะ แบบเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องอ้าปากพูดพูดออกมาแล้วเพิ่มประสบการณ์โดยการพูดบ่อยๆแอปที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นโดยเฉพาะ conversation นะครับบทสนทนาอันนี้ไม่พูดเรื่องแกมมาแกมมี่อะไรทั้งสิ้นนะครับระบบความถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ด้านภาษาอย่างเป็นทางการนะผมว่าแกมมาหลักไวยากรณ์อะไรไม่จำเป็นแล้ว ฝรั่งทุกคนทุกวันนี้แกมมาก็ผิดเพี้ยนหมดแต่ละโซนอเมริกายุโรปแกมมาก็ไม่เหมือนกันหลักการในการพูดก็ไม่เหมือนกันแต่ทุกคนเข้าใจความหมายเดียวกัน นะฮะขอให้สื่อสารออกมาได้ในรูปประโยคที่มันไม่ผิดเพี้ยนจนเกินไป ขอให้เขาแปลออกแล้วเข้าใจได้ว่าเราต้องการอะไรอันนั้นน่ะดีที่สุดนะครับ แอปตัวแรกที่จะแนะนำตัวนี้นะครับเป็นของ Speak Easy Lab ถ้าบน iOS เขาจะชื่อแอปว่า Speak นะฮะ ตามตัวเลยพูด มันจะเป็นแอปที่ขึ้นมาเป็น section ว่าอันนี้คือบทสนทนาของเรื่องอะไร เช่น เราไปเจอครูสอนทำอาหารคนหนึ่ง แล้วครูคนนี้ก็จะมาสอนเราทำอาหาร ผ่านทางออนไลน์ ครูก็จะพูดประโยคนึงมา เราก็จะต้องพูดประโยคอะไรกลับไป ใช่ไหมฮะ เขาก็จะมีชุดประโยคให้เราอ่าน คือเราอาจจะยังนึกคำไม่ออก แต่เราได้ฝึกพูดแล้ว ใช่ไหมฮะ เราก็ฝึกพูดไป แล้วก็จะมีคำถามบางคำถามเป็นคำถามปลายเปิด ให้เราตอบเอง พอเราพูดไปเนี่ย ถ้าสำเนียงเราดี หรือว่าถูกต้องในระดับที่ฝรั่งฟังรู้เรื่องยอมรับได้ มันจะกลายเป็นสีเขียว ข้อความที่เราพูดจะเป็นสีเขียว ถ้าเราพูดแล้วเป็นสีแดง แสดงว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ฝรั่งไม่เข้าใจ พูดเป็นสีเหลือง เริ่มมั่ว แต่ฟังยังพอได้ พยายามพูดซ้ำครับ กด repeat พูดซ้ำ พูดกับมือถือนี่แหละ เราไม่อาย เพราะว่ามือถือมันหัวเราะเยาะเราไม่ได้ ถูกไหมฮะ พูดกับมือถือเนี่ย พูดไปพูดไป พูดจนเป็นสีเขียว ฝึก section นี้ก็ข้ามไปเรื่องอื่น ไปเรื่องของการซื้อของ ไปเรื่องของการติดต่อ ไปเรื่องของการเดินสวนสาธารณะ ไปเรื่องของการ travel ไปเที่ยวไหนก็ตามแต่ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเป็นเหมือนผม ผมนี่ฝึกโดยธรรมชาติ ผมมาเจออันนี้ทีหลังนะ คือผมเนี่ยเอาตัวเองไปเมืองนอกเลย ไปปุ๊บเจอฝรั่ง อ่าอ่าดาดับดากว่าจะนึกคำออกมาได้นะคำมันอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจอ่ะ กว่าจะนึกคำออกมาได้นะ ฝรั่งมันก็จะแบบว่าทำหน้าอย่างเงี้ย ฝรั่งที่ฟังเราอ่ะ มันก็จะ เออมาสิ เออมาสิ มึงจะ มึงต้องการอะไร <laughs> พอเราพูดคำนั้นออกไปมันแบบ อ๋อ ยูต้องการอย่างนี้ใช่ไหมเราบอก yes <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ฝรั่งก็ช่วยเรานะ ทุกคนก็เห็นใจเราหมดแหละ ผมเนี่ยเอาตัวเองลงสนามจริงเลย ลงเตะเลย ลงไปถึงปุ๊บเจอฝรั่งก็พูดพูดแล้ว แหม พอแบบว่า เรากระตุ้นต่อมภาษาอังกฤษเราเรื่อยๆเนี่ย พอได้เดินทางบ่อยๆ มันเริ่มคล่อง พูดบ่อยๆ มันเริ่มคล่องนะฮะ ยิ่งถ้าไปถนนข้าวสารเจอฝรั่งไป speak กับเขาลุยกันทักทายกันเนี่ย ผมว่าน่าจะคล่องมากกว่านี้ นี่โควิดเนี่ยไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเลยประมาณสองปีแล้วตอนนี้ภาษาอังกฤษผมนี่เก็บกลับเข้ากลุ่มหมดแล้วนะ สนิมกินหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องมาฟื้นฟูกันใหม่ ว่างๆใช้ตัวนี้ครับ Speak ฝึกไปเลยเป็นปี พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก บทเรียนมันอาจจะมีไม่เยอะมาก แต่มันก็มีหลายอย่างอยู่ มันแล้วมันมี advance แบบว่าจ่ายเงินเพิ่มได้ด้วย คุณไม่อยากจ่ายเงินคุณก็ฝึกอันเดิมๆเนี่ย ฝึกพูดไปพูดมาซ้ำๆ เดี๋ยวคุณก็คล่อง เอาให้ชินปากครับ แล้วเราก็จะพูดได้ดี บน Android มันไม่มีแอปชื่อ Speak แต่มันมีของบริษัทเดียวกัน ลักษณะคล้ายๆกัน ชื่อแอป Speak Easy ให้สังเกต Speak Easy Lab บน Android ก็มีนะครับ กับอีกอันหนึ่ง บางคนบอกไม่มีโควิดจะไปเอ๊ะช่วงนี้มีโควิด เราจะลงสนามจริงไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถไปเมืองนอกได้แต่มันมีวิธีที่เราจะมีเพื่อนเป็นฝรั่งได้ครับ แอปอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำชื่อว่า Wakie Wakie นี่เป็นแอปเก่าแล้วมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ทุกวันนี้ยังให้บริการอยู่ มันเป็นแอปที่ฝรั่งเขาคิดขึ้นมาว่ามันคือโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนที่อยู่บ้านคนเดียว แล้วตั้งนาฬิกาปลุกแล้วไม่เชื่อใจนาฬิกาปลุกอยากให้ใครสักคนโทรมาปลุกมันถึงตั้งชื่อว่าแอป Wakie เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ เราเข้าไปตั้งว่า ใครก็ได้ช่วยโทรมาปลุกกูหน่อยตอนเก้าโมงเช้า <laughs> แล้วเราใส่ไว้ในแอปนั้นปุ๊บเราวางโทรศัพท์ไว้เก้าโมงเช้ามันจะมีคนโทรมา เป็นใครก็ไม่รู้แล้วเราก็คุยโทรศัพท์กับเขาฮัลโหล you ตั้งเวลาเอาไว้ว่า you ตั้งการจะปลุกนะอ้าว bye bye ขอให้ you โชคดีในวันนี้นะ มันสามารถชวนคุยกันได้ด้วยครับ นอกจากตั้งปลุกแล้วฝรั่งบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อเออขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย you เป็นใครมาจากไหนก็เป็นเป็น make friend กันไปในตัว นะฮะแอปตัวนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวว่าเอ๊ะ เดี๋ยวจะมาหลอกลวงกันหรือเปล่าพูดคุยกันแล้วหลอกกันหรือเปล่าอันดับแรกนะเราต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อน เราคุยกับเขาเนี่ยเราก็ฝึกภาษาอังกฤษอย่างเดียว ต้องการสร้างเพื่อนเป็นฝรั่งมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติฝึกที่จะพูดบางคนก็ไม่อยากพูดนะบางคนบอกเฮ้ยฉันโทรมาปลุกแกแกจะถามอะไรนักหนาจะคุยอะไรไม่ว่างคุยเราก็ไม่เป็นไรเราก็คุยกับคนอื่นได้มันมีคนต้องเป็นเยอะแยะหรือเราตั้งไปเลยว่าผมอยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษตอนเก้าโมงเช้าใครว่างช่วยโทรหาหน่อยคนเต็มใจจะโทรมาแล้วเขาจะชวนคุณคุยแล้วคุณคุยเลยนี่แหละดีกว่าไปถนนข้าวสารนี่ <laughs> อยู่บ้านก็มีเพื่อนเป็นฝรั่งแล้วคุยกับมันได้เผลอๆคุยไปคุยมาอาจได้เมียฝรั่งก็ได้ไม่แน่ของแบบนี้ใครจะไปรู้นะฮะก็ลองกันดูสาวๆอาจจะได้สามีเป็นชาวฝรั่งได้โอ้โหหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขาได้ไปอยู่ประเทศแบบเมืองสวยๆวิวสวยๆสบายไปเลยนะครับลองดูนะครับฝึกภาษาอังกฤษไว้มันจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วก็คุณสามารถขยายหน้าที่การงานของคุณได้ฝึกครับ
ล้ำหน้าโชว์